กัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทหราจะมหันเตจะ เยภลาเยจะปันติตาสเพมัจจุวสังยันติสเพมัจจุปรายนาติ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมัจจุปรายณกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี อนุรูปแก่กุศลบุญญาราศีทักษิณาปัจโจปการกิจอุทิศให้คุณพ่อสุวรรณ ผาเหลา ที่ท่านได้ พลัดพรากจากเราไป ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับ ไทย สุภาพ และลูกๆหลานๆทุกคนที่คุณพ่อ สุวรรณได้พลัดพรากจากไป วันนี้ก็ มีพระเถรานุเถระ มาร่วมให้บุญมาร่วมส่งสการมีพระ หลวงพ่อพระครูนิมิตพนารักษ์ หลวงพ่อ สารธรรมาธิวัฒน์ พระเถรานุเถระหลายรูป พร้อมกันนั้นก็มีท่าน ว่าที่ฝ่ายฆราวาส ก็มีว่าที่นายกอบจ ท่าน นายก อ่า อ้าว <laughs> แว่นตา ไม่ชัด ท่านนายกอ่าเชิญ อ่าพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน อ่าคุณพ่อ สุวรรณผาเหลา ส่วนมากเราจะรู้ กันว่า ท่านชื่อว่าเทวันนะ เราจะรู้จักท่านว่าเทวัน แต่ เพิ่งจะมารู้วันนี้ ว่าเทวันนี่เป็นชื่อนักมวย เพราะแต่ก่อนท่านเป็นนักมวย ฉายาว่า เทวันข้าศึก อันนี้รู้จักหลวงพ่อพระครูสาระ หลวง พ่อพระครูสาระว่า วันที่เขาฉลอง สถานีอนามัยพนาย คุณพ่อสุวรรณนี่แหละไปชกมวย ในนาม เทวันข้าศึก ชกชนะได้ถ้วยมาด้วยนะ อันนี้แสดงว่า เพิ่งจะรู้ พร้อมๆกันกับอาตมาใช่ไหม ญาติโยมนั่นแหละที่เขาเรียกว่าเทวันเทวันคือชื่อนักมวยนะ
เซรั่มคนโต
นอกจากนั้น
สุริโยบันค่ะสุริโยยาราชินีเนาะ
ท่านก็เคยเป็นผู้จัดการโรงเรื่อยที่สปป.ลาว ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่ ข้ามกิน ไปหากินทางโน้น แล้วก็เป็นนักจัดรายการวิทยุ ก็เป็น เป็นหมอลำก็เป็น <laughs> ก็สมกับว่าได้ผ่านโลกมามาก
โยบันค่ะ วัทยาราช
ถือว่าท่านหาวิธีการ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละ ว่าทำยังไงลูกเต้า จะได้
อ
มีอยู่มีกินสนุกสบายก็
อปพล โรงเรียนบ้านดอนคึมก็
สู้ชีวิตไปตามธรรมดาปุถุชนเรา
เรานั่ง หลับ
ท่านก็มี
หัวผาดกับลูกกรง
บุตรชายคนที่หนึ่งก็นายนพรุษผาเหลา
<laughs>
คนที่สองเป็นลูกสาว นางอมรวรรณ ผาเหลา คนที่สามนี่ท่าน อบต อบต.ต้อมนี่ รัตนสินผาเหลา
รัตนศักดิ์
รัตนศักดิ์
รัตนศักดิ์ผาเหลา
รัตนศิลป์กับหมอลำตัว
สงสัยอยากให้เป็นหมอลำอยู่เลยรัตนสิน
โอ้โห
จะร้องหมอลำ มาฮะ เออเพราะว่าพ่อเป็นหมอลำ เออสจต้อม อ่า ถึงท่านจะมีคุณงามความดีอย่างไร ท่านก็ต้องพลัดพรากจากไป ตาม วิถี ชีวิต ของสัตว์ทั้งหลาย เกิดมาแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกัน ตายจากกันไป ลูกเต้าเหล่าหลานก็มีความเสียอกเสียใจ การประสบทุกข์มันเกิดจากการพลัดพรากนี่ ก็ไม่มีแต่เรา เพราะคนอื่น ที่เสียใจล่วงหน้าเราไปก่อนแล้วก็มีนับไม่ถ้วน และที่จะเสียใจ ตามหลังเราก็มีอีก มากมาย ก็เพราะว่าคนเราเกิดมา แล้ว ก็มีแก่มีเจ็บมีตาย ดังนั้นก็ขอให้ เรานั้นเข้าใจสัจธรรม บาลีที่ยกขึ้นไปเบื้องต้นท่าน ท่านแสดงให้เราเห็นว่า นมก็ตายเด็กก็ตายคนแก่ก็ตาย คนโง่ก็ตายคนฉลาดก็ตายสเพมัจจุปรายนาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความตายรออยู่เบื้องหน้า ด้วยกันทั้งนั้นอันนี้สุภาษิต ที่ยกขึ้นไปเบื้องต้น ท่านจึงบอกว่าอนิจจาสังขาราว่าไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเข็นใจตายเตียนยอ แม้แต่หมอก็ต้องตายวายชีวา ดังนั้นเมื่อถึงคราวตายจากกันแล้ว เราทั้งหลายก็มีน้ำใจมาส่งสักการหรือมาร่วมงานต่างๆท่านจึงบอกว่าเรามาบอกความเป็นญาติ มาประกาศความกตัญญู มาบูชาผู้มีพระคุณ มาค้ำจุนพระพุทธศาสนา มารักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมท่านว่าอย่างนั้น เราทั้งหลายนี่มาบอกความเป็นญาติคำว่าญาติมาจากคำว่ายาตินะถ้าอ่านเป็นภาษาบาลีอ่านว่ายาติภาษาไทยเราให้อ่านว่าญาติ แปลว่าผู้รู้จักกัน ดังนั้นญาติจึงมีอยู่สองญาติ ญาติสายโลหิตก็หมายหมายถึงลูกถึงหลานของเรานี่แหละ ลูกหลานเหลนหล่อนทั้งหลายเรียกว่าญาติสายโลหิตพี่น้องทั้งหลายนี่
หนูจะไปเหยียบเก้าอี้ของ
ญาติธรรมก็เหมือนกับท่านทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ ที่ท่านมาแสดงออกซึ่งน้ำใจ ไว้อาลัยคุณพ่อสุวรรณด้วยกันถือว่าเป็นญาติ ดังนั้นความเป็นญาติท่านจึงบอกว่ามีความ ห่วงใย มีความโยงใย มีความเยื่อใยต่อกันและกัน เราทั้งหลายนี่มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน เวลาป่วย ก็ไปเฝ้าไป รักษาไปดูไปแล อ่า ไปอยู่จากกันไกลๆก็มีความห่วงใย มีความเยื่อใยก็เพราะว่าเรามีความโยงใยซึ่งกันและกัน ในฐานะใดฐานะหนึ่ง ดังนั้น เราทั้งหลาย จึงได้มาแสดงออกซึ่งน้ำใจ ท่านบอกว่าน้ำที่สำคัญนี่ คือน้ำใจนี่แหละ น้ำใจน้ำใช้ น้ำกินอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นน้ำที่เลี้ยงชีวิตของมนุษย์ ประการต่อมาท่านบอกว่าเรามาแสดงออกซึ่งความกตัญญู มาประกาศความกตัญญู โดยเฉพาะ ลูก หลานอยู่ไกลๆ มาถึงเวลานี้อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องมา มาพบกัน มาช่วยงานกัน มาแล้วมาเห็นอะไรมาเห็นความดี ของผู้ตาย เห็นน้ำใจของผู้อยู่ มาเห็นความกตัญญูของสายโลหิต มาเห็นความช่วยเหลือของญาติมิตร มาเห็นชีวิตเป็นอนิจจัง ลูกๆสามคน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พอถึงเวลาแล้ว ก็มา ด้วยน้ำใจ ที่ เราในฐานะเป็นลูกก็แสดงออกซึ่งความกตัญญู พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอสาภิกขเวสัปปุริสภูมิ ยะทิทังกตัญญูตากตะเวทิตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความกตัญญูอย่างหนึ่งกตะเวทีอย่างหนึ่ง เป็นภูมิชั้น ของคนดี ดังนั้น เรา มานี่ก็เพราะว่าเรามีความดี เรารู้จักคุณคุณท่าน กตัญญูแปลว่าผู้รู้คุณ กตะเวทีเป็นว่า หมายความว่าผู้ตอบแทน ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นหลานเราจะตอบแทนพ่อแม่อย่างไร อ่า เมื่ออยู่ให้เลี้ยงกาย ยามตายให้เลี้ยงวิญญาณท่านว่าอย่างนั้นนะ อย่างเช่นตอนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่นี่นี่แหละเลี้ยงคนอยู่นี่ให้สบาย ไม่อดไม่อยาก อยากอะไร ที่มันถูกกับสุขภาพ ต้องหามาให้ท่านกิน ถ้าท่านตายแล้ว เราจะเอาอะไรดีๆไปวางไว้หน้าศพท่านก็ทานให้เราไม่ได้ ดังนั้น ผู้ที่อยู่นี่เลี้ยงกายเลี้ยงใจ ใจอย่าทำลายอย่าทำลายน้ำใจ พ่อแม่ที่ยังอยู่ อย่าขัดใจเกินไปท่านจึงบอกว่า ท่านอยากให้เราช่วยเหลืออะไรก็ให้ช่วยเหลือ เพราะในฐานะลูก เราก็ต้อง เลี้ยงใจท่านด้วยนอกนอกจากจะเลี้ยงกาย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่ตายแล้วท่านเลี้ยงวิญญาณ เลี้ยงวิญญาณก็คือเราทำบุญอุทิศไปหาท่านเป็นประจำประจำ การที่ ท่านจากเราไปเราก็ไม่รู้ว่าท่านมีบุญส่วนตัวท่านเท่าไหร่ ดังนั้นผู้อยู่ข้างหลังเมื่อนึกถึงท่าน ก็ขยันทำบุญไปให้การขยันทำบุญก็ไม่มากมายอะไรหรอก เรามีวัด เราก็ไปอุปถัมภ์วัด ท่านฉันเพลไหม ถ้าฉันเพลท่านก็เราก็ไปเพล อ่าฉันเช้าเราก็ไปจังหันเช้า ไม่ได้อย่างนั้นก็ใส่บาตร อ่า บุญเล็กๆน้อยๆนี่รวมกันมันเป็น มันเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญ อ่าความกตัญญูกตเวที เป็น เป็นการเตรียมตัวก่อนตายอย่างหนึ่ง ท่านบอกว่าเราเกิดมาต้องเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมเพนก่อนไปเตรียมใจก่อนสู้ การเตรียมตัวก่อนตายก็คือการทำบุญ ทำบุญแล้วให้นึกถึงบุญบ่อยๆ เป็นสิ่งที่สำคัญนะนึกถึงบุญ เราทำความดีครั้งเดียว โดยเฉพาะความดีอะไรที่เราทำแล้วภูมิใจนั่น ท่านบอกว่าให้เรานึกถึงบ่อยๆนึกถึงสองครั้งก็เหมือนได้กับทำเหมือนได้ทำสองครั้ง นึกถึงสิบครั้งก็เหมือนได้ทำสิบครั้งเพราะอะไร เพราะมันเป็นมโนกรรม ยิ่งสั่งสมบุญไว้มากๆดังนั้นเราจะฟังพุทธประวัติหรือประวัติพระสาวกของพระพุทธเจ้า เขาแค่ทำบุญครั้งเดียวแต่ทำไมได้ไปเป็นนางฟ้า อ่า ถวาย รำ รำเอามาเป็นข้าวจี่ ถวายแก่ พระพุทธเจ้า เกิดความภูมิใจไม่หยุดไม่หย่อน ตายไปแล้วไปเป็นนางฟ้าเพราะอะไรเพราะมันภูมิใจอยู่ตลอด ได้ทำครั้งเดียวเหมือนได้ทำสิบครั้ง นึกถึงร้อยครั้ง ก็เหมือนได้ทำร้อยครั้ง ความดีเป็นอย่างนั้นนะ ตรงกันข้ามกับความชั่วก็คล้ายๆกัน เรา เราถูกด่าครั้งเดียว เราโกรธมาก โกรธนี่คืออะไรคือโทสะใช่ไหม วันนี้ลืมไปพรุ่งพรุ่งนี้นึกได้โกรธขึ้นมาอีก ก็เหมือนกับเราได้ ถูกด่าสองครั้ง เห็นหน้าเขาอีกโกรธขึ้นมาอีกคือมันได้ถูกด่าด่าสามครั้ง ดังนั้นคนที่นึกถึงสิ่งที่ไม่ดี บ่อยๆคือคนที่สร้างบาป เป็นมโนกรรม ดังนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ผิดพลาด เราผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ท่านจะให้เรานึกถึง ให้เราจำไว้แค่ว่า เราจะไม่ทำอีกแค่นี้ก็พอ แต่ถ้าไปนึกถึงสองครั้งเหมือนเหมือนกับเราได้ทำบาปสองครั้ง นึกถึงสิบครั้งก็เหมือนกับเราได้ทำบาปสิบครั้ง ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่คิด ย้ำๆเราจะเห็นว่าเขาเป็นโรคประสาท ไม่ได้รอถึงชาติหน้านะมันมันใช้กรรมชาตินี้เพราะ เพราะจิตมันเป็นอกุศลอยู่ตลอดเศร้าโศกอยู่ตลอด คือเสียใจอยู่ตลอด ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องตัดให้เร็วความเสียใจ ความอาฆาตพยาบาทความโกรธ เพราะว่า มันเป็นการสั่งสมอกุศลนี่เขาเรียกว่าทำทางมโนกรรม เราได้ยินเขาด่าครั้งเดียวโกรธไม่ไม่หยุดไม่หย่อนกลายเป็นความอาฆาตมาดร้าย เอาไปเอามาถึงได้ ฆ่ากัน เพราะ เพราะอาฆาตไม่หยุด ก็ใช้กรรมไป อ่าเป็นอย่างนั้น ไม่ถึงชาติหน้าเลย ชาตินี้ก็ได้เข้าคุกแล้ว อ่าชาติหน้ายังไม่ได้ถึงนรกเลยมันเข้าคุกแล้วเพราะมันสั่งสมมากเกินไป สั่งสมแล้วมันไปฆ่าเขามันก็ไปเข้าคุก ดังนั้นการเตรียมตัวตัวก่อนตายให้นึกถึงบุญบ่อยๆอ่านึกถึงบุญบ่อยๆ บุญเราทำกี่ครั้งน่ะเรานึกถึง เนี่ยเตรียมตัวก่อนก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่ง เราก็เห็นว่าเราจะทำอะไรเราก็สมาทานศีล อ่าสมาทานศีลเหมือนกันกับอาบน้ำ ทีนี้เราก็ถวายสังฆทานทำบุญต่างๆเห็นไหม วิธีการที่ท่านจัดไว้ ท่านให้ชำระศีลก่อนค่อยถวายทานก็เรียกว่า เตรียมตัวก่อนแต่ง เหมือนกับญาติญาติโยมจะแต่งตัว ต้องอาบน้ำเสียก่อนนั่นแหละ คือต้อง ทำตัวให้สะอาดเสียก่อน เหมือนกับ เราคิดดูว่าคนออกมาจากเตาถ่านใหม่ๆถ้าเอาแป้งมาทาแต่งตัวเลยมันจะน่าดูไหม มันไม่ได้มันต้องอาบน้ำเสียก่อน นี่แหละ ท่านจึงบอกว่าให้เราสมาทานศีลเสียก่อน จึงถวายทาน อ่า เตรียมน้ำก่อนแล้ง หมายความว่า เหมือนเราทำนานี่ รู้ว่ามันจะแล้งแล้วก็ทดอะไรไว้เตรียมอะไรไว้เจาะบาดาลไว้ เหมือนกับชีวิตเรานี่ถ้าท่านบอกว่า เราเดินไปใน วัฏฏะสงสารมันเหมือนกันกับเดินไปหน้าแล้งต้องสั่งสมบุญไว้เยอะๆน้ำก็คือบุญนั่นแหละ บุญกุศลต่างๆที่เราจะไป ชาติหน้ามันยาวกว่าชาตินี้ เพราะว่าชาติหน้ามันหลายชาติ มันก็ต้อง พกน้ำไปด้วย ก็พกพกบุญพกกุศล เตรียมแบงก์ก่อนไป ก็คล้ายๆกัน เหมือนเราจะไปสหรัฐ เราต้องเตรียมแบงก์ไว้ ถ้าเราเตรียมแบงก์ไว้ไม่มาก มันก็ไปถึงกัมพูชา ไปถึงสปป.ลาวแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราเตรียมไว้มาก ก็ถึงสหรัฐ บุญกุศลนี่ก็ท่านเรียกว่า อริยทรัพย์ ปัจจัยที่เรา จ้างจ้างนั่งเครื่องบินไปสหรัฐนี่เขาเรียกว่าสามัญญทรัพย์ ทรัพย์ที่เราใช้ทุกวันนี้เรียกว่าสามัญญทรัพย์ แต่บุญกุศล ที่เราจะ ไปในภพหน้าเขาเรียกว่าอริยทรัพย์ ถ้าเราสั่งสมไว้น้อย เราก็ไปไม่ไกล ก็ไปถึงชั้นจาตุม สั่งสมไว้อีกมากกว่านั้นก็ถึงชั้นดาวดึงส์ สั่งสมไว้มากกว่านั้นก็ ยามาเห็นไหม สั่งสมไว้น้อยๆได้แค่ศีลห้า ก็ได้มาเกิดเป็นแค่มนุษย์อีก ก็ยังดีนะ เกิดมาเป็นมนุษย์ กลัวมันไม่ได้ สักอย่าง เออ กลัวมันติดลบ เกิดมาแล้ว กลัวมันติดลบ ท่านจึงบอกว่าให้เรานั้น เตรียมแบงก์ก่อนไปก็คือเตรียมอริยทรัพย์ อริยทรัพย์ ก็คือผู้ที่ฉลาดเปลี่ยนสามัญญทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ เริ่มจากทาน ศีลภาวนา โอ้บุญ พูดเรื่องบุญนี่มีหลายอย่าง อ่า สรุปแล้วถ้าเป็นคุณงามความดีนั่นแหละ เรียกว่าบุญ อ่า ทำแล้วสบายใจ ปลอดโปร่ง อ่า เบาใจ เรียกว่าบุญ นั่นแหละอริยทรัพย์ เตรียมใจก่อนสู้ อ่า เดี๋ยวเสร็จธรรมะข้อนี้ก็จะลง มนุษย์เราเกิดขึ้นมานี่ มันมีแต่สู้ เพราะว่าอุปสรรคมันเยอะ สู้จาก สู้โรคภัยไข้เจ็บ เราเกิดมาแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน นี้ก็ต้องสู้ เกิดมาแล้วก็ต้องมีการพลัดพรากจากญาติพี่น้องตายจากกัน นี้เราก็ต้องสู้ เราก็ต้องทำใจ เราต้องเตรียมใจ ให้รู้จัก ว่าคนทุกคน ต้องมีปัญหาชีวิต นอกจากสู้เรื่องทำมาหากินแล้วนี่แหละ เรื่องนี้แหละ คนเรานี่พบทุกคนเลยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการพลัดพราก เรื่องตายจากกัน ท่านจึงบอกว่าให้เรานึกถึงความตายบ่อยๆ เพราะว่าความตายนี้ มันก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เรียกว่ามรณสติ เมื่อเรามีมรณสตินี้ ใจเราก็จะกล้าหาญ สุนทรสุนทรภู่ท่านจึงบอกว่า ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจเห็นไหม ถ้านึกถึงความตายเนี่ยแสดงว่าเราเตรียมใจก่อนสู้ ก่อนสู้อุปสรรคต่างๆอันนี้ ให้ธรรมะวันนี้ไว้แค่นี้เพราะว่าเวลา มีน้อย เพราะว่าตอนนี้ก็ ค่ำแล้วที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ย เอามาจากวัดบูรพา อาจารย์แขกมรณภาพ ก็เลยไปเคลื่อนศพไปล้าง ศพ ไปให้บุญเสียก่อนทางโน้นจึงมาทางนี้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทางนี้ อ่าดำเนิน งานค่ำๆหน่อย ก็ดีเหมือนกัน อาจจะไม่ร้อน เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันทำบำเพ็ญให้เป็นไปด้วยน้ำใจอันเคารพรัก สักการะบูชา แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ขอจงอำนวยสุขสมบัติให้สำเร็จแก่คุณพ่อสุวรรณผาเหลา ที่ท่าน จากไปอยู่สัมปรายภพ ให้ท่านได้รับความสุข สมเจตนาปรภของท่านเจ้าภาพจงทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ